สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนในเรื่องของบทบาทของผู้ผลิต นะคะ บทบาทของผู้ผลิตเนี่ยจะมีอะไรบ้างแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนกันนะคะนักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังเอ่ยนะคะ สำหรับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปเรียนกันเลยนะคะ อ่ะก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าผู้ผลิตเนี่ย หมายถึงอะไร นะคะ ผู้ผลิตเองก็หมายถึงผู้ที่นำทรัพยากรและก็ปัจจัยการผลิต ปัจจัยการผลิตเนี่ยได้แก่ที่ดินทุนและแรงงานนะคะ มาผลิตเป็นสินค้าและบริการ เพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการนะคะ และความพึงพอใจของผู้บริโภคนั่นเอง นะคะ ถ้าไม่มีผู้ผลิตเนี่ยก็จะไม่มีสินค้าให้นักเรียน บริโภคกันนะคะ ผู้ผลิต นักเรียนดูนะคะ ผู้ผลิตเองนะคะเป็นผู้ที่รวบรวมปัจจัยการผลิต นะคะ ก็คือที่ดินแรงงานทุน ที่ดินแรงงานทุนเนี่ยหรือก็จะเรียกว่าปัจจัยในการผลิต นะคะแล้วก็รวมไปถึงผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการนี่ก็คือเป็นผู้ผลิตนั่นเอง นะคะ โดยการที่นำที่ดินแรงงานทุน นะคะ นำมาจัดสร้างโรงงาน มีแรงงานในการผลิต มีเครื่องมือในการผลิต นะคะ จึงเกิดมาเป็นสินค้าและบริการเกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภค นักเรียนเองนะคะ อยู่ในฐานะผู้บริโภคไหมเอ่ยอ่าอยู่ในฐานะผู้บริโภคกันนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของบทบาทและหน้าที่ของ ผู้ผลิต นะคะ บทบาทและหน้าที่ของผู้ผลิตเนี่ยนักเรียนดูจะมีอะไรบ้าง อ่ะ อันแรกนี่ก็คือ นำทรัพยากรและก็ปัจจัยการผลิตเนี่ยมาผลิตเป็นสินค้าและบริการอย่างที่ครูบอกไปข้างต้น เพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคนั่นเอง นะคะ แล้วก็ตัดสินใจว่าจะผลิตสินค้าและบริการอะไร จะผลิตอย่างไรผลิตเพื่อใครนะคะ ผู้ผลิตเองจะต้องมีการตัดสินใจหรือว่ามีการวางแผนนะคะที่จะผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคนะคะ ต่อไปดำเนินการให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ นะคะดำเนินการให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการเนี่ย อันนี้เนี่ยก็คือ เอ่อ ผู้บริโภคจะต้องมีการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการอย่างไร นะคะ อ่ะ แล้วก็ต่อไปก็คือจะมีการกระจายสินค้าจากแหล่งผลิตไปสู่ผู้บริโภค นะคะ เพื่อที่จะให้ได้รับความสะดวกสบายในการซื้อขายสินค้าและบริการ ในการกระจายสินค้าเนี่ยก็คืออาจจะมีการกระจายสินค้าไปตามร้านค้าต่างๆเพื่อที่จะให้ผู้ผลิตไอ้ผู้บริโภคเองนะคะได้บริโภคสินค้าและบริการตามความต้องการ นะคะ อ่ะแล้วปัญหาที่มักจะเกิดกับผู้ผลิตสินค้าและบริการ นะคะ จะมีปัญหาอะไรบ้างนะคะเราก็จะมาดูกันนะคะก็คือในเรื่องของการขาดแคลนทรัพยากรที่เป็นปัจจัยการผลิตนะคะทำให้ผลิตสินค้าได้น้อยลงอ่ะ ทรัพยากรในการผลิตสินค้าและบริการเนี่ยก็คือจะมีอยู่อย่างจำกัด นะคะแต่ว่าความต้องการของผู้บริโภคเองเนี่ย มีอยู่ไม่จำกัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผลิตเองจึงขาดแคลนทรัพยากร นะคะในการผลิตสินค้าและบริการ เนี่ยน้อยลง นะคะอ่ะ แล้วก็ในเรื่องของการปรับตัวไม่ทันต่อความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเพราะว่าสังคมเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนำเทคโนโลยีเข้า ใหม่ๆเข้ามาในการผลิตสินค้าและบริการ นะคะ อา อาจจะมีการล่าช้าหรือว่า มีการผลิตสินค้าได้ลดน้อยลง กว่าผู้ผลิตรายอื่นที่มีความพร้อมมากกว่า นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการขายสินค้าและบริการยากขึ้นเพราะว่ามีผู้ผลิตสินค้าและบริการประเภทเดียวกันมากขึ้น ผู้บริโภคเองจึงสามารถที่จะเลือกใช้สินค้าและบริการตามความพึงพอใจ นะคะ ผู้บริโภคเองเนี่ยสามารถที่จะต้อง เลือกซื้อสินค้าตามความพอใจของตนเองได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผลิตที่จะขายสินค้าและบริการได้ดีเนี่ย และยาวนานจะต้องเป็นผู้ผลิตที่สามารถผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ นะคะตรงตามความต้องการของผู้บริโภคนั่นเอง นะคะอ่าต่อไปคุณสมบัติของผู้ผลิตที่มีคุณภาพ นะคะ อันดับแรกก็คือเราต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะคะอ่าเราต้องคำนึงสิ่งถึงสิ่งแวดล้อมก็คือเราเนี่ยจะต้องมีจิตสำนึกที่ดีในการผลิตนะคะก็อย่างเช่นผู้ผลิตสินค้าที่ ทำจากไม้ควรมีการปลูกป่าทดแทนมี ผู้ผลิตอาหารควรใช้สีจากธรรมชาติมาผสมอาหารนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมก็ควรที่จะมีการบำบัดน้ำเสียก่อนระบายลงสู่แหล่งน้ำต่างๆนะคะเพราะว่าจะส่งผลกระทบถึงสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วส่งผลกระทบต่อผู้ผลิตเองด้วย นะคะ ต่อไป ความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค นะคะความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคเนี่ยก็คือไม่คิดที่จะเอาเปรียบผู้บริโภคเพราะจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความไว้วางใจในสินค้าและบริการ นะคะและไม่เปลี่ยนไปบริโภคสินค้าและบริการของผู้ผลิตรายอื่น อ่าก็คือการที่เราเนี่ยไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนั่นเอง นะคะอ่าต่อไปก็มีจิตสำนึกที่ดีในการผลิตสินค้าและบริการ อันนี้เนี่ยจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคด้วยอย่างเช่น ไม่ใช้สารสงเคราะห์ประเภทสารเร่งเนื้อแดงสารฟอกสีผสมในอาหารเพราะจะทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้บริโภคด้วย นะคะ อ่ะต่อไปมีจรรยาบรรณนะคะมีจรรยาบรรณและก็รับผิดชอบต่อสังคมอันนี้เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ย ไม่โฆษณาสรรพคุณของสินค้าและบริการเกินความจริง นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะอาจทำให้ผู้บริโภคเนี่ย เ, เกิดอันตรายได้นะคะต่อชีวิตหรือเสียทรัพย์สินโดยเปล่าประโยชน์ได้ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นมีการวางแผน นะคะมีการวางแผนเนี่ยก็คือ เอ่อจะต้องมีการศึกษาหรือว่ามีการสำรวจวิจัยความต้องการของผู้บริโภคก่อนที่จะผลิตสินค้าและบริการในแต่ละครั้งเสมอ นะคะอันนี้ก็คือคุณสมบัติของผู้ผลิตที่มีคุณภาพ นะคะในการผลิตสินค้าออกมาให้ผู้บริโภค อ่ะต่อไปก็จะเป็นประโยชน์ของการผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพจะมีประโยชน์อย่างไรก็คือผู้บริโภคเนี่ยได้รับสินค้าและบริการที่ดีมีประโยชน์และเหมาะสมกับเงินที่จ่ายไปก็คือคุ้มค่านั่นเอง สอง ผู้บริโภคได้รับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพและมีความปลอดภัย สาม ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นในการในสินค้าและบริการ ต่างๆนะคะ สี่ ทรัพยากรการผลิตมีใช้ได้อย่างยั่งยืน ห้า สินค้าและบริการมีการพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นอยู่เสมอ นะคะ ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคนะคะอ่า ส่วนสำหรับนักทั้งหมดเนี่ยที่ครูพูดมาก็คือจะอยู่ในส่วนของผู้ผลิต นะคะ ส่วนสำหรับนักเรียนเองนะคะ ถ้าหากนักเรียนเนี่ยเป็นผู้ผลิต นักเรียนเนี่ยจะผลิตอะไรสินค้าอะไรเพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภค นะคะ แล้วในการผลิตสินค้าแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ ออกมานำ ออกมาขายให้กับผู้บริโภคนั่นเอง นะคะ อ่ะอันนี้ ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในส่วนของผู้บริโภคกันนะคะ ว่าผู้บริโภคเองเนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบทบาทของผู้ผลิต นะคะ ประโยชน์ของการผลิตสินค้าและบริการ นะคะให้กับผู้บริโภคจะเป็นอย่างไรนะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจกันแล้ว นะคะเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะครูก็จะมีชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่หนึ่งหน้าหนึ่งร้อยสิบห้านะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งกลับมาตามช่องทาง ไอ ดี ไลน์ของครูเหมือนเดิมนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนักเรียนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ